ตอนนั้นน่ะมันยังไม่มีวงเวียนนะคะ มันเป็นทางเหมือนทางสามแยก มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย เขาก็เลยทำวงเวียน เพื่อที่จะชะลอรถ หลังจากที่ทำวงเวียนแล้วเหรอ ก็แทบจะไม่มีอุบัติเหตุเลยเพราะทำให้เป็นถนนที่ว่ามีความเจริญขึ้น
ครับสี่แยกตาสาเนี่ยเดิมจะเป็นถนน2เลนรถวิ่งสวนกันข้างๆก็จะเป็นป่าทึบวิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็ไม่ดีครับรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากหลังจากอบจ.ได้มาขยายถนนมีไฟแดงเพิ่มขึ้นทำให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่ใช้สัญจรในเส้นทางนี้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นครับ
แต่หลังจากที่ได้มีการพัฒนาถนนเส้นนี้ความเจริญได้เข้าสู่ในตำบลปราการเพราะว่านายกอบจ.ท่านสมทรงนะคะ
ตั้งแต่ซ้อสมทรงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอยุธยา ได้เข้ามาบริหารทั้ง 16 อำเภอ ได้เกิดการพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว แต่อยุธยาก็ยังขาดปัจจัยพื้นฐานที่จะใช้ในการดำรงชีวิต โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา ซึ่งซ้อสมทรงได้มอบทุนการศึกษาช่วยเหลือกว่า 10 ปี แต่ก็ยังขาดอุปกรณ์การศึกษาอยู่อีกมาก เพื่อให้ทันกับโลกยุคใหม่ซ้อสมทรงจึงคิดว่าโรงเรียนในอยุธยาควรเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น ห้องสมุดดิจิทัล ห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ สมาร์ทบอร์ด
จออัจฉริยะอย่างเงี้ยครับท่านก็สนับสนุนลงมาให้เด็กๆได้มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้นแล้วก็แบบใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ
ปัจจุบันมีผู้สูงอายุถูกหลอกให้โอนเงินผ่านมือถือและหลอกให้ทำธุรกรรมต่างๆ เราจึงควรมีโรงเรียนสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อติดอาวุธทางปัญญาให้รู้เท่าทันโลก เมื่อครั้งโควิดระบาดที่อยุธยาทำให้ซ้อสมทรงได้เห็นถึงปัญหา คือเราขาดห้องปลอดเชื้อที่จะช่วยให้หมอได้ต่อชีวิตแก่ผู้ติดเชื้อที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจ รักษาได้ทันท่วงที เราจึงต้องเพิ่มห้องปลอดเชื้อโดยด่วน
ที่อบจ.เข้ามาทำเนี้ยค่ะ ชั้นบนเนี่ยได้ถูกปรับปรุงให้เป็นห้องเนกาทีฟทำให้เจ้าหน้าที่มีความปลอดภัยมากขึ้น บวกกับห้องเนี่ยได้รองรับผู้ป่วยโควิดได้มากขึ้นค่ะ
พอได้ห้องนี้มาที่เป็นระบบปรับอากาศนะครับ ก็เลยทำให้สามารถควบคุมอาการคนไข้ได้ค่อนข้างง่ายขึ้นครับ
เรื่องไฟส่องสว่างบนถนนในอยุธยา ซ้อสมทรงได้เร่งติดตั้งไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ครบทั้ง 16 อำเภอ และควรจะเพิ่มกล้อง CCTV ในจุดเสี่ยงต่างๆอีกด้วย ที่ผ่านมา ส.สมทรงได้ใช้เชื้อจุลินทรีย์ย่อยสลายขยะฟางข้าวเพื่อลดการเผา ลดฝุ่นควันในอยุธยา ซึ่งสำเร็จไปได้ระดับหนึ่ง และครั้งนี้ เราจะเปลี่ยนขยะ ให้เป็นพลังงาน เพื่อจะลดปัญหาขยะล้นเมือง อยุธยามีแหล่งน้ำล้อมรอบ เราจะพัฒนาน้ำเพื่อการเกษตรให้ดีขึ้นและจะพัฒนาสินค้าทางการเกษตรให้ไปสู่สากล วันนี้เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในอยุธยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราจะเพิ่มครูพิเศษมาสอนเด็กนักเรียนเพื่อสร้างมัคคุเทศก์ตัวน้อย ให้มีรายได้และส่งเสริมการท่องเที่ยวไปด้วย กีฬา e-สปอร์ต เริ่มเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่น เราจะส่งเสริมสนับสนุนพร้อมเสนอตัวให้อยุธยาเป็นที่จัดการแข่งขัน e-สปอร์ต ระดับโลกให้ได้ อยุธยาต้องเดินหน้าต่อ เราจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้
มั่นใจซ้อ เพราะซ้อทำมากกว่าพูดค่ะ เบอร์2นะคะ